สวัสดี เอฟ ซี ช่องกระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เจอกันอีกตอนเช้านะครับ อีกหนึ่งคลิปนะ ก็สองสามวันที่ผ่านมานะครับได้ผมได้ซื้อผลไม้นะ เป็นพวกเป็นสาลี่นะครับ แล้วก็แก้วมังกรนะ ซื้อมาให้น้องทานครั้งแรกเลยนะ แต่ว่าสาลี่ทานไปแล้วนะ แต่ว่า อ่า เป็นพวกตระกูลสาลี่หรือแอปเปิลเขาเขากัดกินแบบว่าแคะ ทิ้งด้วยนะครับ แคะทิ้งด้านล่างนะครับร่วงลงด้านล่างนะ นะกินนะครับ กินด้วยทิ้งด้วยนะ ส่วนมากจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ยน้องมีโชคนะ คือกินกินด้วยทิ้งด้วยนะแคะแคะทิ้งด้วยนะ คือตาม เป็นนิสัยของกระรอกแหละครับ แต่ว่า เราเลี้ยงแบบนี้นะครับ บางครั้งร่วงลงด้านล่างนะ เราก็ต้องเก็บนะ แล้วแล้วก็อาจจะมดขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบว่าด้านนอกนะครับร่วงยังไงก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บกวาดหรือว่าแบบมดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ สมมุติว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบว่ากับ เราเอากรงวางแบบว่า ด้านล่างเป็นดินเป็นอะไรแบบนี้นะครับ นอกห้องนอกบ้านนะครับ ก็ไม่ไม่สกปรกเท่าไหร่นะ สาลี่แอปเปิลพวกตระกูลพวกนี้นะ จะจะมีกากใยเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแก้วมังกรนะ มันจะคล้ายๆแบบ นิ่มๆนะ คล้ายๆแบบว่าสะ มันจะกินง่ายนะครับ แล้วก็เขาแคะกินได้เลยนะ ไม่ต้องแบบว่า แคะทิ้งแคะขว้างไปเลยนะ คือเขากินง่ายนะ คล้ายๆวุ้นนะครับ แก้วมังกรจะนิ่มๆนะ คล้ายๆวุ้นนะก็กินง่ายนะ หวานนะครับ น้องก็ตอนนี้ผมก็ให้กินนะ แต่ว่าน้องก็คือเอาให้กินติดกันหลายวันนะ น้องก็ไม่ค่อย ตอนนี้น้องก็ไม่ไม่ได้กินนะ ไม่ค่อยกินนะ ต้อง รอแบบว่าหิวจริงๆนะ น้องถึงจะกินนะครับ แล้วเอามาวันสองวันแรกนี่กินดีนะ คือผลไม้เอาให้น้องนี่ต้องสลับกันนะครับ แบบว่า สองวันให้สักสองวันนะ แล้วก็วันที่สามนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชนิดนะครับ เราก็อาจจะซื้อมาไว้สักสองชนิดสามชนิดนะครับ ผลไม้ที่น้องกินได้นะ แล้วก็ เอาให้ เอาให้สลับกันไปนะ เพราะว่าเกินสองวันนี่คือน้องเริ่มจะเบื่อนะ เริ่มจะไม่กินนะ เบื่อแล้วนะ ก็เอาให้กินแล้วนะ ครั้งแรกเลยนะครับผม สักสองสองอย่างนะ ให้กินพร้อมกันนะ เป็นสาลี่นะ อย่างบลูเบอร์รี่อย่างนี้นะครับ ผมก็อันนี้ไม่ใช่เออใช่อะไรเขานะ เป็นบลูเบอร์รี่นะ น้องก็กินนะครับ แต่ให้กินหลายวันเขาก็ไม่ค่อยแตะเหมือนกันนะ สีดำๆนี่นะ เป็นผลไม้เหมือนกันนะ แต่เป็นผลไม้แบบว่าเขาอบแห้งมานะ นะก็ผลไม้นี่ก็ ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ คือเงาะอะไรก็ได้นะผมเอาเป็นแบบลิ้นจี่ก็ได้นะ ส้มก็ได้นะครับส้มก็โดยส้มเขียวหวานแบบว่าไม่มีเมล็ดนะ เป็นส้มเขียวหวานแบบว่าเป็น อ่าเอาสายพันธุ์ที่แบบหวานๆนะครับ เน้นหวานไว้ก่อนนะไม่เน้นเปรี้ยวนะเดี๋ยวน้องท้องเสียนะ นี่ก็ กินนมไปแล้วนะครับป้อนนมไปแล้วนะ เพิ่งเพิ่งป้อนนมไปเลยนะครับแล้วก็ ผมก็มาถ่ายคลิปน้องนะ กินนมนะครับตอนนี้เหลือมื้อเดียวนะคือเป็นนมชงนะตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อนม สำเร็จก่อนนะครับ เอานมสำเร็จให้น้องบ้างนะ เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อผลไม้นะครับมาเพิ่มหน่อยนะเพราะว่า แก้วมังกรนี่น้องจะไม่ค่อยกินแล้วนะต้องเปลี่ยนลองเปลี่ยนผลไม้ชนิดอื่นดูนะ คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเราก็ค่อยซื้อ ซื้อมาให้ใหม่นะ เวลากินซ้ำๆน้องก็ไม่แตะเหมือนกันนะ เหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ในตู้เย็นนะ สาลี่หมดแล้วนะแต่ว่าเหลือไอ้เนี่ยครับแก้วมังกรนะแก้วมังกรนี่ก็ผลไม้คือไว้หลายวันก็ไม่ จะไม่ดีนะ จะไม่สดนะ แต่ผมแช่เย็นไว้นะครับ เนี่ยเหลือแค่นี้นะอาจจะไปกินเองนะอันนี้ เนี่ย แก้วมังกรนะ แล้วก็ อันนี้ก็ เหลืออยู่นะเดี๋ยวจะใส่ให้น้องไว้นะครับวันนี้นะ ถ้าเขาหิวจริงเขาน่าจะกินนะครับ นี่ก็คือ อาหารนะครับสองอ่าผลไม้สองชนิดนะครับที่เอาให้น้องครั้งแรกนะ น้องก็กินนะครับ ตอนนี้ที่ให้ไปก็จะเป็นพวก มี แอปเปิลฝรั่ง นะครับที่ลองให้แล้วกินนะครับทุเรียนนะครับ แล้วก็ เป็นสาลี่แล้วก็แก้วมังกรนะ แอปเปิลนะครับ แล้วก็มีชมพู่นะ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะผมเอาให้ไปนะสีแดงนะ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะ ผลไม้อะไรก็ได้นะครับหวานๆนะหรือยิ่งมีกลิ่นนะครับเขาดึงดูดกลิ่นนะ กลิ่นก็จะดึงดูดนะครับให้เขากินง่ายขึ้นนะอย่างทุเรียนนะ แต่ว่าให้หลายวันก็ คือจะชอบกินยังไงก็ตามนะแต่แค่ให้หลายวันติดกันเขาก็ไม่แตะนะครับ คือ เอาง่ายๆว่าให้สักสองวันนะครับดีสุดนะ กระรอกที่ลืมตาแล้วนะครับเอาผลไม้เอาของอะไรนะครับแล้วแต่นะครับเป็นอาหารสำเร็จก็แล้วแต่นะเอาให้สักสองวันวันที่สามนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะ ก็ผลไม้นี่ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะผมเอาให้นะ สำหรับใครที่ มีความคิดเห็นนะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่า เอาผลไม้ชนิดอื่นนะครับที่เคยให้มานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับใครผลไม้ชนิดไหนกระรอกไม่ชอบกินบ้างนะฮะ ชนิดไหนกระรอกชอบกินบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับเรื่อง อาหารการกินนะครับ ของกระรอกนะครับ น้องมีโชคนะกินนม กินนมอ้วนเลยท้องใหญ่เลยครับ อ้วนอ้วนเลยฮะตอนนี้ท้องป่องนะ เดี๋ยวจะเอา แก้วมังกรเอาไปให้นะครับใส่ไปให้กินนะวันนี้นะไม่รู้ว่าน้องจะแตะอยู่หรือเปล่านะ ต้องต้องหิวจริงๆนะถึงจะกินไม่มีอะไรกินจริงๆนะ นะครับตอนนี้สั่งอ่า อัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ป่าไปนะ แบบแค่เองนะ ให้มาซื้อมาให้น้องนะน่าจะได้วันนี้นะของน่าจะถึงนะ เดี๋ยวไปดูผลไม้ชนิดใหม่ก่อนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ก็คือมันไม่ได้แบ่งขายแบบทีละนิดนะถ้าซื้อมาทีนึงก็เป็นกิโลครึ่งกิโลได้นะ นะครับอย่างเงาะนะครับเงาะก็น่าจะกินอยู่นะเงาะลิ้นจี่นะเขาก็ขายเป็นแบบเป็นกิโลนะ เรามาทีนึงเรา ให้กระรอกกินนะครับ คนก็ต้องกินด้วยนะไม่งั้นก็กระรอกก็กินไม่ไม่ทันนะครับ อืมนะ น้องน้องยักษ์นะครับ น้องยักษ์ก็กินนมไปประมาณ เก็บเก็บ สาม สามสลิงนะเก็บสามสลิงนะกินได้ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ ไม่ได้แบบดู อ้วนนะครับแต่ก็ไม่ผอมนะจับดู ไม่ถึงกับผอมไม่ถึงอ้วนนะฉี่คือกินนมก็ก็ฉี่ออกหมดนะ ไม่ได้กินแบบไอ้นี่นะ กินนมก็ฉี่ออกนะ แอบถ่ายน้องยักษ์เอ้ยแอบถ่ายน้องมีโชคนะครับ น้องมีโชคตอนนี้ผมเอา เมื่อกี้ผมเอาไอ้บลูเบอร์รี่นะฮะ เจ้ายักษ์เขาไม่กินนะ เอามาให้เรามีโชคนี่กินหมดนะ น้องแคะชอบแคะกินนะ ก็แอบถ่ายนะตอนนี้รู้ตัวแล้วนะ แอบถ่ายน้องมีโชคนะ น้องแคะกินบลูเบอร์รี่นะครับ ชอบกินนะ ชอบแคะนะตัวนี้นะแคะนี่แคะ ที่รองพื้นนะพุนหมดเลยนะ แค่ที่รองพื้นนี่พุนหมดเลยนะ สำหรับเจ้า เจ้ามีโชคนะน้องมีโชค นะครับผมใครเข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องกระรอกยักษ์นะครับ